เนี่ยสวยมาก
ไม่เก็บดีๆเก็บดี
กี่บาทบอกมานะ
อันละ300เด็กลูกเอ้ยบริเพลง
ช่างมันก็ตัง
ไม่เอาเอาไว้นั่น
กินอะไรอ่ะ กินอะไร
เขากินก็อยากกินน้ำเขา
แซ่บปะ
ไม่แล้วต้องใส่ชุดนี้ด้วยใช่ไหม
มันเกิดแฟนกูเอ <laughs> มันเกิดแฟน
ใส่ชุดนี้ด้วย
มันเกิดแฟนกูเอ
กูเอมีแฟนกี่คน อุ๋งอิงกูเอมีแฟนกี่คน
ครูเอกินไม่เลือก
เว้ย นี่แหละนี่แหละเดี๋ยวจะภาพเดี๋ยวจะ
ใช้สูตรนะ
โคกโคกน้องถามเอ้ยเขาใส่สุดเดียวนั่น
ที่ถืออยู่ไม่ใช่เบียร์
มันไหลหาดกันเบิดแล้ว
เขาเปิดดาบกันค่ะทุกคน
อะไรเนี่ย จากพี่การ์ตูนสิ
น้ำตกยกสักแก้วให้ลูก
อะไรขอคนได้ไหม
จะมาถึงโลกมาเซ็ก
อยากสิมีนุ่ม
เราหายใจไม่ออก
<laughs> จะจิ้มเขาไหม
กันไหม
โฟบอลเร็วโฟบอล
ตั้งแต่บ่าย 3
ก็จะงง
อันนี้ทำไมไม่มีกับ เลิกแล้วใช่ไหมแบนอ่ะ
จะใส่มงกุฎ
พี่หมอนดูเขายังมีนมกว่าเราอีก
30,000
อีหยัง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 ก็บีแข้งฉัน
กินกินจุ่มมา
อีหยังอีหยังก็บีแข้งแน่นดีบ่ คือเนื้อจะเป็นแบบเป็นมัดเป็นมัดแบบจุ่มเข้าไปสิฮดวืบเข้าไปเลยไหมพอได้จุ่มไอ้น้ำห้อนฮดวืบเข้าไปเลย จิ้มแจ่วอีกก็สิแซ่บบ่
แล้วพี่หมอนกินยาคุมอะไรไหม
พี่หมอนไม่กินยาคุม พี่หมอนไม่ใช่กระเทย
อันนั้นทำไมไม่กิน
ก็ไม่ได้กินนะ
อิงฉันอ้วนมันเลย
<laughs>
แต่ว่านี่ของเหมือนของจริงมาก
ก็ของจริง
เป็นผู้หญิง จริงเหรอ
ถ้าใหญ่ลูกจะสับสนเลยแม่งขึ้นไปอุหลีแน่นะ
เห็นเงาเลยเงาแบบดับ
ใกล้จะเป็น
สังเกตไหมนะคะ
อันนี้นางแต่มือเงี้ยนี่ตีนี่
เป็นมือนี้
บ่เหยือดอก บ่เหยือบ่เหยือ
แต่ว่าฟังนั้นมัน เอาหน่ะลบไปฟังนะ
เป็นสิว
นั่นแหละเอาแผ่นแปะสิวเฮาอยู่ใส่อะ
ไม่หนูอันนี้เป็นเหงื่อแบบ
มาอยู่เซเว่นน่ะไหม
เพราะเหงื่อไหลแล้วมันแบบขั้นดีแล้วมันก็เป็น
จิ้มแจ่วนี่ซะ พี่บอลว่าบอกว่าไม่จิ้มแจ่วนี่ซะ
มาเปลี่ยนชุดไปขึ้นลำ
ทันอยู่ทันอยู่ ออกช่วงกลางเลยเพลงอ่ะ โกกระทือประเจิดประเจิดละ
อย่าใส่ชุดนี้ขึ้นไปนะ
อาประจือประจือ ประจือประจือ มีตะเกียบ
ไปแล้วไม่คุยไปละ เมื่อยก็เพราะใช้ชุดเนี่ยสิ
สวยไหม
โอ้ยไม่อ่ะ อันนี้สวยกว่า
เออ
นั่งไปน้ำกัน
ยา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  ถ้าสมมติเรามาซื้อให้แดนเซอร์ใส่ทุกคนโอเคไหม ซื้อให้แดนเซอร์ใส่ทุกคน
เดี๋ยวใส่ได้ไหม
ใส่กับกางเกงทีมตัวเดียว แล้วก็เสื้อบางๆ นี่ของแท้อยู่นั่นนะ ของแท้อยู่นั่นมีหอมนมของแท้ เออ บ่ได้เว้ยมีเป็นตัวเป็นตนอยู่ มีเป็นตัวเป็นตนอยู่เมื่อกี้ ผู้ชายบอกกลับแล้วนะ
เขาอยากบอกน้ำอยู่แต่ว่าเขาเขิน
เออฉันไม่เข้าใจ
เพื่อนล้อไม่ได้เขินจริงๆจริงๆแกก็อยากคุยกับเรานั่นแหละ อีหลีเราอย อยากเห็น
แต่
เจ้าบอกว่าเขาก็เดี๋ยวก็อันนี้ไงแฟนเป็นช่างไฟแล้วเนี่ยก็ แล้วเราเห็นพอดีไง เหมือนนางเผลอทำแบบธรรมชาติแบบ อันแบบปกตินางอะ
เออ
แต่ว่านี่เห็นไง
เห็นป่ะ
แต่แบบบังเอิญว่าหันมาทางนี้
เอา
ไอ้เอ๋ยครับ
ไอ้เอื้อย
เอ้ยยังไงหนู18 ปีเอง
118เอาเป็นน้องผมเลย
เหนื่อยยังไงนะลูก
ว่าให้น้องลาแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณหลายๆนะครับฝากติดตามรักกัน
กลับแล้วเหรอ
เด้อ
กลับแล้วเหรอ
สิไปแล้วครับ
อ๋อ
โอ้ย
สู้ๆนะครับ
เธอก็สิไปนี่คือเก่า ฉันก็สิไปพูด น้ำก็มีแล้วไง
ฝรั่ง
มันเบ้าน้ำอยู่
อายเหรอ
<laughs> โอเคนะพี่น้องเด้อบักสนีลา ไปแล้วลูกสาวส่งลูกสาวแล้วนะครับ
ตั้งแต่